วัสดีค่ะ วันนี้พบกับ modza Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ค่ะก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ เห็นไหมคะ แก้วมังกรค่ะ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่ค่อยมีสกุชชี่ของแท้มารีวิวนะ ไม่มีเลยช่วงนี้ค่ะ ไม่มีเลยนะ จะรีวิวแต่ของไม่แท้นะ อันนี้ก็สโลเหมือนของแท้เลยนะ เราซื้อมาจากตลาด 260 บาทนะคะ ซื้อมาจากร้านคนคนหนึ่ง ไม่ขอเปิดเผยค่ะ เราจะมาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้กันนะคะ นี่ค่ะก็จะเหมือนมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ เหมือนมากๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาบีบกันนะคะ ก็สโลนะคะ สโลมากเลยนะคะ สโลยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นนะคะ กลิ่นก็ไม่หอมอะ สโลมาก ซึ่งตัวนี้ชอบมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยซื้อมาตั้ง 260 ถือว่าคุ้มนะคะ สโลเท่าของแท้ไหม ถ้าสโลเท่าของแท้นะ ช่วยคอมเมนต์ลงมาด้านล่างด้วยนะคะ ตอนนี้แทบไม่มีใครคอมเมนต์เลยนะ มันก็หอมอยู่อะ แต่มันหอมนิดหน่อยอะค่ะ เราก็บอกรายละเอียดของเจ้าตัวนี้จนหมดเปลือกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย